ตอนนี้นะคะ พี่ได้ปืนอาก้ามาแล้ว แล้วก็พี่เนี่ยได้อัปเกรดเป็น3ดาวเรียบร้อยยูหูดีใจกันเปล่า มาเดี๋ยวเราจะมาลองปืนอาก้ากันนะคะ ซึ่งเป็น3ดาวที่พี่อัปเกรดมาโอ้โหเดี๋ยวนะ ปืนมันค่อนข้างดี แต่ว่าโคตรตะละแรงเลยดูนะอ่ะปึ๊บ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 ปั๊บดูดิโดนยิง3-4นัดก็ตายแล้ว บางที2นัดก็ตายเรียบร้อยตายไงอ่ะอีเจขาด้วนมาแล้ว มาไอ้ตำรวจนี่มันมีชุดเกราะมันตายยาก แต่มันเจอปืนอาก้าไปมันก็ตายนะ โอ้โหโผล่มาอีกทีแม่งมาจ้าเอตรงหน้ากูเลยปับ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 เรียบร้อย นี่วันนั้นฉันไปกินโซเบนเซนมาฉันเจอที่รักฉันด้วยแหละที่รักคนไหนหรอแกนี่ที่รักเยอะนะเฮ้ยที่รักฉันก็มีคนเดียวไงพี่วินไง เดี๋ยวนะมึงจะมาพูดเรื่องผู้ชายไม่ได้นะเว้ยนี่ตายซะนี่ตายเรียบร้อยดีแกรู้เปล่าพี่วินแกตายไปแล้ว นี่ตายตามพี่วินไปเลยโอ้โหตอนนี้มันอยู่ในห้องเรียนอยู่ในห้องเรียนนี่ตั้งใจเรียนกันจริงๆเลยเนี่ยพวกมึงเนี่ยเปิบเปิบเปิบเรียบร้อยตายซะไม่ตายโอ้โหอีนี่มันวิ่งมาเหมือนหมาบ้าเลยโอ้ยฝั่งมือเรียกไม่ไปหรอกฝั่งมือเรียกก็ไม่ไป ไหนมีอีกปะเนี่ยทำไมมันยังไม่ไปอ๋อนั่นไงโอ้ยปึ๊บปึ๊บปึ๊บโผล่มาก็โดนยิงตายโถโผล่มาทำไมโผล่มาก็โดนยิงตายบอกเลยใครเล่นเกมนี้คือซื้ออาก้าไว้เถอะไม่เสียหลายแล้วก็อัปเกรดให้มันเป็น3ดาวนะคะคุณผู้ชมรับรองว่ามันโคตรจะแรงบอกเลยซอมบี้หน้าไหนก็เอาไม่ลงนี่มาปับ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 เรียบร้อยปับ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 ตายตายอีเจนี่อีเจนี่ฝักมือเรียกอีกแล้วเรียบร้อยโอ้ยมันวิ่งมาเป็นหมาบ้าเลยมึงตึกตึกตึกเรียบร้อยโอเคมามันเดินกันมา2ตัวนี่มันน่าจะเป็นแฟนกันแหละปึ๊บโอ้โหมันไม่ตายปัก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 โอ้โหอีเจ๊สองคนนี้มาตายเรียบร้อยโอ้โหมันยืนทำอะไรกันมันยืนทำอะไรกันฮะดิตายซ่าโห ปราบเท่าไหร่ไม่มีหมดจริงๆนะซอมบี้พวกนี้มาแล้วจ้าบูบปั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 บอะไรปับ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 โหเดี๋ยวมันยืนตรงนู้นมันยืนไกลมากมันยืนไกลจริงๆมาอีเจนี่เจนี่ตายอีเจนี่ก็ตายโอ้โหนัดเดียวโดนหัวแตกเลยอะมามันวิ่งมาแล้วตึกตึกตายโอ้โหนี่ตึกตึกยิงตูดยิงตูดมันยิงตูดนี่ยิงตูดก็ตายนี่ยิงตูดก็ตายมาแล้วครับมันวิ่งมาอย่างไวมันวิ่งมาอย่างไวมันนี่โอ้โหซอมบี้ขากลวยว่ะโหมึงไปทำอะไรมาเนี่ยกลวยติดขามาตรงนี้มันเป็นจุดอับตรงนี้มันเป็นจุดอับโอเคปึกตึกโอ้โหมันวิ่งมาแล้วอีเจ๊มันวิ่งมาแล้ววิ่งมาก็ตายบอกเลยโหเดี๋ยวมันมีอยู่หลายทางมากซอมบี้ตายเรียบร้อยหมดยังโอ้โหอีป้าแม่บ้านอีป้าแม่บ้านนี่ป้าแม่บ้านตึงไม่ค่อยเจอเหมือนกันนะป้าแม่บ้านเนี่ยรอบนี้เจอหลายตัวเลยมาแล้วมันวิ่งมาแล้วมันวิ่งมาแล้วโอ้โหสวัสดีโอ้โหตึกแล้วตายซะเรียบร้อยตึง โอ้ยปืนทำไมมันแรงขนาดนี้เนี่ยปืนอะไรกันเนี่ยมันคือปืนอาก้ายังไงล่ะซอมบี้เดี๋ยวพี่จะมาลองปืนลูกซองกันบ้างนะคะโอเคราคา 7,000 บาทซื้อไปเลยเรารวยอยู่แล้วอะอัปเกรดกันสักหน่อยนะคะโอเคอัปเกรดไปเรื่อยๆไม่รู้ว่าพี่จะอัปเกรดได้ถึงดาวไหนนะเรียบร้อยได้1ดาวแล้วโอเคแม่งยิ่งอัพไปยิ่งแบบเงินเพิ่มเงินเพิ่มเรื่อยๆเงินยิ่งหมดเรื่อยๆรถเป็นสายเลือดเลยกูโอเคได้2ดาวว่ะ3ดาวไม่น่าจะถึงหรือเปล่าเฮ้ยเงินพี่มีกี่บาทเนี่ยเป็นแสนปะเนี่ยโอเค ได้ไหม3ดาว เฮ้ยทำเป็นเล่นไปได้ด้วย3ดาว เฮ้ยได้ปืน3ดาวเลยว่ะ แต่ว่าเงินแม่งหมดเลยอะโอ้โห บอกเลยนะคะว่าปืนอย่างแรงมาก3ดาว โอ้โห และปืนโคตรเท่ ปัง นัดเดียวตายอะนัดเดียวตายบอกเลย เจ๊เดินเข้ามาหัวกระจายนะบอกเลย มาแล้วอีเจ๊เนี่ยมันวิ่งมาแบบลมบ้าหมูมาก ตึง โอ้โห แขนกระเด็นไปยันนู่นมายืนใส่สะโพกอยู่คนเดียวไม่เหงาหรอจ๊ะ นี่มาเดี๋ยวจะเล่นเป็นเพื่อนมา ฉันจะมาเล่นเป็นเพื่อนมา ยิงกระโปรงแม่งเลยอ้าวเดี๋ยวก่อนอ้าวเดี๋ยวก่อนขยับไม่ได้ ตึง เรียบร้อยตาย โอ้โห แรงจัด โดนกระสุนไม่โดน เรียบร้อยโดนละ โดนแล้ว โอ้โห ประตูก็ไม่เว้นนะ บอกเลยประตูก็พัง มันวิ่งมาแล้ว มันวิ่งแบบลมบ้าหมูมาเลย เห็นมือแวบๆ เห็นมือแวบๆ อีป้าข้างบ้านเปล่าเนี่ยไม่ใช่ ป้าแม่ครัว โอ้โห มันอยู่กันเป็นฝูง โอ้โห ยิงทีเดียวตาย2ตัว ยิงนกตัวเดียวได้นก2ตัว มันมีตำรวจซอมบี้อยู่ตรงนี้ ตายซะดี มีชุดเกราะแค่ไหนก็ไม่รอดหรอกนะบอกเลย เพราะว่าปืนฉันแรงมากๆ อัปเกรดมา3ดาวกันเลยนะเนี่ย หมดเงินไปเป็นแสนเป็นล้าน โอเคแม่งยังไม่ตายมันยังคานอยู่ และเห็นมือไหวๆ เห็นมือไหวๆก็ยิงให้ตายนี่ มาโอ้ยเดี๋ยวป้าใจเย็น ป้าใจเย็น โอ้โห ยิงนัดเดียวคือกระจุยนะจ๊ะ นี่เรียบร้อย หมวกกันน็อกตก โอ้โห ป้ากระโดดไปยันนู่นเลยเหรอ มาแล้ว มันยืนงงอยู่ตัวเดียว ยิงขา โอ้โห ขากระโดด ยิงขา โอ้ยกระโดด ยิงขา ยิงขา โอ้โห ยิงขาแล้วตลกมาก โอ้โห ป้ากระเด็นไปนู่นเลยอะโอ้โห นี่ยิง โอ้โห อนาถมาก ตึก อุ้ย ไม่โดน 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 ยิงหว่างขา โอ้โห เรียบร้อย ขากระจุย โอ้ย เฮ้ย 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 เมื่อกี้ยิงขามันไม่ตายว่ะ ตายแล้วเรียบร้อย อ้าว อ๋อ ยังไม่ตาย เรียบร้อย ซ้ำ ซ้ำ มา นี่ยิง ยิง ยิง โอ้โห ทีเดียว3ตัวตาย3ตัวเลย เฮ้ย เกินไปเปล่า มาแล้ว มาแล้ว มันยืนอยู่ตรงนี้ โอ้โห ยิงขา โอ้โห ไม่รอด ไม่รอด บอกเลยนี่ ก่อนจะวิ่งมาแนะนำให้ดูหมอดูก่อนว่าจะตายหรือไม่ตาย แต่แนะนำว่าไม่ต้องดูหรอก ตายแน่นอน เพราะปืนเราโหดดี มาแล้ว มาแล้ว help me help me help me help foul โอ้โหจะฮู้พอจะเอา เฮ้ยเดี๋ยวก่อน ปืนด้านปะเนี่ย เมื่อกี้ยิงไม่ออก มาแล้ว มันวิ่งมาแล้ว โอ้โห สกัดขาก่อนอย่างแรก นี่ ยิงหัว โอ้ย หัวกระแตก หัวแตก หัวกระจาย แขนหลุดด้วย ป้า เรียบร้อยตาย ตาอ่ะ ซอมบี้หาย ซอมบี้หายไปไหน มันยังไม่หาย มันอยู่นี่ มองไม่เห็นเอง โอเค ยิงขาอีกรอบหนึ่ง ตึง โอ้โห ลอย ลอย ลอยไปบนฟ้า อยากจะบินก็ไม่บอก มาแล้ว เห็นมือ เห็นมือมัน ยิงตัว ยิงตัว ยิงหัว เอาละเจ๊ หันทางนี้ ฮัลโหล ฮัลโหล ทางนี้จ้า เดินมันให้มันไวๆหน่อยดิวะ เดินให้มันไวๆหน่อย โอ้โห มาหลายตัวเลยทีเดียวเชียว นี่มึงนัดกันมาหรือเปล่าฮะ อย่าบอกนะว่านัดกันมานะ นัดไปทำอะไร นัดไปกินหมูกระทะนะสิแต่ว่าคงไม่ได้กินหมูกระทะแล้วนะเพราะว่าฉันฆ่าแกตายแล้วเฮ้ยนี่พวกเราจะตายไหมเนี่ยได้ข่าวว่ามันมีนักฆ่าซอมบี้เข้ามาในโรงเรียนเราอะรับรองว่าพวกแกตายแน่นี่แน่ตายซะโอ้วิ่งมาแบบลิงอุรังอุตังนี่ตาย รับรองไม่ต้องกลัวตายทุกคนถ้าเจอคนไหนแล้วก็จะยิงให้ตายคาที่เลย ไอจะขยี้อยู่ให้หลักเลย เรียบร้อยตึกเรียบร้อยตายอีเจ๊คนนี้อีกตัวหนึ่งตายมีอีกไหมนี่ยังไม่ตายหรอมึงคานอยู่อย่างนั้นเหรอเนี่ยบอกเลยว่าไม่รอดแน่นอนโอ้มีตรงนี้3ตัวมีตำรวจซอมบี้คอยคุมด้วยสงสัยอีเจนั่นมันจะเป็นเด็กพิเศษ